คลิปประกอบการตัดสินใจ Honda steed สี่ร้อย นะครับ ใสๆวิ้งๆเลยครับ คันนี้ ของแต่งครับ กรอง เอส เอ็น เอส ครับ ครอบก้านกระทุ้ง ท่อแต่ง ยางแก้มขาวใหม่ๆเลยนะครับ สีทำใหม่เลย เบาะอานม้าครับ หุ้มใหม่ แฮนด์โหนครับ กระจกห้อยล่าง ดูครับ ความสวยความใสท่อเพราะมากนะครับ ใสทุกจุดครับ เครื่องแห้งๆนะฮะ ไม่มีเยิ้มเลย โซ่สเตอร์เต็มครับเครื่องนิ่งมากครับ ฟังเสียงเครื่องดูครับ เงียบกริบ สวยมากครับคันนี้